สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราอยู่กันกับ Zenless Zone Zero นะ เอ่อวันนี้เราก็จะมาแนะนำว่า ทำไมเราต้องรีบเลเวล สี่สิบ นะครับ มันมีประโยชน์ยังไงเนาะ เลเวล สี่สิบ สามารถทำได้นะครับ โดยที่ค่าประสบการณ์หลักมาจากการละลายเรซินนะครับ หรือการใช้แบตเตอรี่เนี่ยทุกคนไอตัวเนี้ย ก็คือเราก็ไปลงดันฟาร์มอะไรทุกวันทุกวันครับ อย่าให้มันล้น เออเคลียร์มันให้เกลี้ยงทุกวันทุกวันนะครับ มันจะใช้เวลา สอง อาทิตย์นะทุกคนนะสองอาทิตย์กับอีก สาม วัน ถ้าคุณเคลียร์เกลี้ยงทุกวันทุกวันทุกวันคุณครบ สอง อาทิตย์ สาม วัน แล้วคุณไปโหม quest ได้เลยครับ เออถ้าคุณเคลียร์ทุกอย่างในเกมนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องรีเรซินต้องอะไรเลยนะ เออคุณเคลียร์ทุกอย่างในเกมแล้วคุณเอ่อมานั่งเคลียร์ไอ้พวกเนี้ยนะครับ ลงลงลงดันทุกวันทุกวันทุกวันครับ ไม่ให้เรซินล้น คุณใช้เวลาสองอาทิตย์กับอีก สาม วัน ยังไงคุณก็เลเวล สี่สิบ แน่นอนนะครับ แต่สำหรับใครที่เคลียร์ quest อะไรได้ไม่เกลี้ยงพอนะครับ เออคุณก็ใช้เรซินอ่ะ เออใช้เขาเรียกว่าแบตเตอรี่ชาร์จเนี่ย ให้เกลี้ยงนะครับ ทุกวันทุกวันนะครับ มันอย่างมากสุดมันก็ เลย สาม วันไปอีกไม่กี่วันหรอกทุกคน เออยังไงก็คือไม่เกิน สาม อาทิตย์นะครับ ถ้าคุณเล่นเกมนี้มาไม่เกิน สาม อาทิตย์คุณจะเลเวล สี่สิบ แน่ๆนะ ทีนี้ สี่สิบ มันดียังไงนะครับ พี่จะให้ดูปกติถ้าเราเลเวล สามสิบ ใช่ไหมเวลาเราตีดันนะครับ มันจะ drop แบบนี้ทุกคนเป็นสีฟ้าสีเขียวนะครับของกากๆนะครับ ซึ่งมันก็จะมีโอกาส drop สีฟ้าได้อย่างมากสุด สาม อันนะครับ แล้วก็ได้ สี สีเขียวนะครับ สาม อันอะไรอย่างเงี้ย เออนี่คือสูงสุดของมันก็อยู่ประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเราเลเวล สี่สิบ นะครับ มันก็มีโอกาส drop ไปเป็นสีเขาเรียกว่าเป็นสีม่วงเลยนะครับ เออ สีม่วงเลย ซึ่งสีม่วงหนึ่งอันนี้มันมีค่าเท่ากับสีฟ้าสามอันแล้วอะนะ เออ แล้วสีฟ้าก็มีโอกาส drop ถึงสี่อันนะครับ ซึ่งมันก็จะ drop เยอะนะครับ กว่าไอ ของเดิมอะอยู่พอสมควรเลยนะครับ หรือตอนเวลาเราตีบอสนะครับทุกคน ถ้าเราตีบอสเลเวลสามสิบเห็นไหมมันจะ drop ของบอสอยู่สามชิ้นนะครับ แต่ถ้าเราตีระดับ สี่สิบห้า นะครับ ซึ่งเราเลเวล สี่สิบ เราจะตีระดับ สี่สิบห้า ได้ มันจะ drop มากขึ้นเป็น สี่ ชิ้นนะครับ เออ คือเราใช้เรซินเท่าเดิมอ่ะทุกคน แต่ว่าการ drop ของมันจะมากกว่าเดิมถึง หนึ่งในสาม นะครับ เออ หนึ่งในสาม นะทุกคนนะ เออ ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไง เพราะฉะนั้นถือว่าค่อนข้างดีครับ แล้วการอัพตัวละครอะไรมันก็จะประหยัดเรซินมากขึ้นนะครับ หรืออย่างเวลาการตี weekly boss อันนี้พี่ยังไม่ได้ตีเลยเห็นไหม เพราะว่าพี่รู้ว่าอาทิตย์ที่สามเนี่ยยังไงพี่ก็ขึ้นเลเวลระดับ สี่สิบ อยู่แล้วพี่ก็เลยยังไม่ตีนะครับ ซึ่งถ้าเราตีนะครับ ตอนเราเลเวล สามสิบ ทุกคน สังเกตว่าเราก็จะได้แขนเท่ากันนะครับหนึ่งอันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะได้ถุงเขียวเจ็ดสิบห้าแล้วก็ได้ชิปเอ่อหนึ่งอันได้แค่ disc สีฟ้านะครับ แต่พอเราเลเวลห้าสิบ เห็นไหมมันจะ drop เป็น disc สีม่วงเลยนะครับเออมันจะ drop เป็น disc สีม่วงแล้วก็จะได้ถุงเขียวเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าของรางวัลมันจะแบบเฮ้ยเพิ่มขึ้นมาแบบเยอะมากนะ และที่สำคัญที่สุดครับ คือการที่เวลาเรามาลง Disk Drive นะครับ หรือว่า Artifact เนี่ย ถ้ามันเป็นเลเวลสามสิบเห็นไหมมันจะ drop สูงสุดแค่สีม่วงครับ แต่พอเราเลเวลสี่สิบแล้วมันจะ drop สีทองละ ซึ่งสังเกตนะครับที่ผ่านมาพี่ไม่ใช้ไอ้แบตเตอรี่อีเทอร์ตัวนี้เลยนะ เออ อันนี้มันก็คือเสี้ยวพระจันทร์อ่ะทุกคน เราจะพยายามไม่ใช้เลยเพราะว่า ช่วงแรกอ่ะ มันไม่คุ้มนะครับ เออเรซินมันยังไม่คุ้มจนกว่าเราจะเลเวลสี่สิบซึ่งมันก็ใช้เวลาสองอาทิตย์นะครับ กับกว่าๆนิดๆไม่เกินสามอาทิตย์เนี่ย พี่ก็รู้สึกว่า เอ้ย เราก็เก็บเวลไปก่อนได้ครับ เออ เก็บเวลไปก่อนได้แล้วค่อยมาใช้ทีเดียวตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่ก็จะเอาตัวเนี้ยมาลงตัวของ Artifact นะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่านี่นะครับ พอพี่ลงแล้วสังเกตครับเนี่ย พี่ก็จะได้ตัวของ Disk Drive สีทองมาสองอันเลยนะ เออสองอันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นสีม่วงเลย มันจะไม่มีแบบสีฟงสีฟ้าติดมาให้เรารำคาญใจได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่า เออ มันก็คุ้มนะครับ คุ้มจริงๆสำหรับการลง Disk Drive ด้วยเลเวลสี่สิบนะครับ แล้วถ้าถามว่า ถ้าพี่ไม่ลงฟาร์ม Disk Drive เลยตั้งแต่ที่ผ่านมาจนถึงเลเวลสี่สิบพี่อยู่รอดได้ยังไงนะครับทุกคนครับ ความจริงแล้วช่วงต้นเกมอ่ะเราตัวเปล่าได้ไม่ได้มีความจำเป็นต้องใส่ของนะครับ ซึ่ง ตัวของแบตเตอรี่ชาร์จที่เรามีตอนต้นเกมเนี่ยตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสี่สิบเนี่ย ถ้าเราเอาไปลงอัพเวลตัวละครนะครับ สังเกตว่าพี่จะสามารถอัพเวลตัวละครได้ เลเวลสี่สิบตันที่สี่สิบเนี่ยได้ทั้งหมดแปดตัวเลยนะครับเอ่อโดยที่แปดตัวนี้นะครับ พี่ก็จะอัพ skill นะครับ ให้มันเป็นเลเวลห้าห้าได้ทุกตัวเลยนะ passive ไปจนถึงระดับ C ตรงนี้นะครับเอ่อโดยที่ตัวละครเลเวลสี่สิบนะครับ รวมทั้งตัวของ อาวุธนะครับ อาวุธก็อัพได้สี่สิบได้ด้วยนะครับ ได้แปดตัวเลยจริงๆทุกคนแปดตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่นี้เนี่ยมันก็อยู่รอดได้แล้วครับ เอออยู่รอดได้แล้ว เรามีตัวละครหลายธาตุแปดตัว เออมันต้องการน้ำแข็งต้องการสายฟ้าด่านไหนเราก็จับตัวนั้นเข้าไปนะครับ แล้วก็แค่หากินกับ combo ธาตุอย่างเดียว มันก็สามารถผ่านทุกอย่างได้อยู่แล้วนะครับ ช่วงต้นเกมนะครับ เออแต่ว่ามีความสำคัญอันนึง ตอนเราระดับเลเวลสามสิบห้าเราจะสามารถเปิดไอตัวร้านดนตรีตรงนี้ระดับสองได้นะครับทุกคนครับ ก็คือขั้นกลางตรงนี้นะ ซึ่งไอขั้นกลางตรงนี้เนี่ย พอเราเข้ามาตอนเลเวลสามสิ สิบห้า เราจะมีไอ้พวก disc อะไรที่มันแจกจาก quest จากอะไรอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถเอามาปั้นเซตได้เซตหนึ่งทุกคนพี่จะให้ดูว่าพี่ก็ทำใส่ให้ในโกมาตะนะครับ ก็คือตัวของสีทองสองชิ้นแบบนี้นะครับ ซึ่งพี่เลือกที่จะไปสุ่มเอาตัว disc หมายเลขสี่ก่อน เออเราเน้นว่าเอา disc หมายเลขสี่ก่อนเพื่อให้มันได้ crit rate นะครับ ให้ไม่ได้หมวก crit rate มานะครับ แล้วที่เหลือพี่ก็ใส่สีม่วงไปนะครับ แล้วพี่บังเอิญได้ตัว disc หมายเลขหกที่เป็นพลังโจมตีมาหนึ่งอันนะครับ แล้วเราก็บวกใส่แค่เนี้ยทุกคนให้มันเป็นเซตสี่ชิ้นก่อนนะครับ ซึ่งพี่เลือกเป็นเซต stun นะครับ หรือว่า shock star มาเนี่ยพี่ก็จะได้เป็นหมวก crit rate นะครับ แล้วพวกนี้ก็จะติด crit damage มาบวกเข้าบ้างไม่เข้าบ้างไม่บวกเข้าแต่เลือดก็ไม่เป็นไรนะครับ เออขอให้มันมีหมวก crit rate ก่อน แล้วก็อาวุธพี่ก็ใส่อาวุธสามดาว crit rate ไปนะครับทำให้ตัวในโกมาตะพี่มันสามารถ balance crit ได้นะครับ เป็นหกสิบห้า เจ็ดสิบสอง อะไรแบบนี้เนาะ เออ ซึ่งมันก็มี damage พอสมควรที่จะสามารถแบกได้อะเออ อยู่ในระดับที่แบกได้นะครับท่านี้เราก็สามารถอยู่รอดได้สบายแล้วครับ เราสามารถผ่าน Abyss ชั้นหกนะครับ มันจริงๆมันผ่านไปจนถึงชั้นแปดได้สบายๆเลยอยู่แล้วนะครับ เออ ตี weekly boss สบาย ผ่าน quest ผ่านอะไร เล่นโหมดยาก story ได้ครบหมดนะครับ แบบสบายๆอยู่แล้วนะ แต่ทีนี้พอเราเลเวลสี่สิบแล้วนะครับ เอออันนี้เป็นช่วงสำคัญละ เพราะว่าเราสามารถฟาร์มตัว Disk Drive สีทองได้ แล้วไอเศษเหลือที่จากเป็นสีทองมันก็เป็นสีม่วงหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอา flag มาปั่นมาย่อยนะครับ ให้มันสามารถกลายเป็นเซตสีทอง แล้วก็ stat ดีได้แล้วนะครับ โดยการใช้บริการไอ้ร้านดนตรีนี่แหละทุกคน ร้านดนตรีคืออะไรนะครับ มันก็คือการเอา flag นะครับ มาย่อยทุกคนเหมือนกับ Genshin Impact นี่พี่จะเปรียบเทียบให้ดูอย่าง Genshin Impact เราไปที่โต๊ะ craft ใช่ไหมเราก็สามารถเอา flag สีทองสามอันนะครับ มาย่อยเพื่อแลก flag สีทองใหม่หนึ่งอันนะครับ สุ่มไปเรื่อยๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นการละลายเกลือนะ Zenless Zone Zero นะครับ มันใช้ rate เดียวกันทุกคนเนี่ย พี่มาถึงปุ๊บ พี่สามารถเอา flag สีทองสามอันนะครับ มากดปรับจูนได้นะครับหนึ่งอันนะครับ ได้เลยก็คือเป็นสามต่อหนึ่งถ้าสมมุติมาถึงพี่ไม่ไม่เลือกอะไรเลยอย่างเงี้ยพี่มากดปรับจูนเลยมันก็คือเป็นการสุ่มเลยนะครับ แต่พี่สามารถเลือกได้นะครับว่าพี่จะเอาเป็น disc หมายเลขสี่ก็คือหมวกนะครับเออก็เปรียบเทียบกับ Genshin Impact มันก็คือหมวกนะครับ เราจะเลือกเป็นหมวก หรือว่าจะเลือกเป็นถ้วยเป็นนาฬิกาได้นะครับ ก็คือจะเอาเป็น disc หมายเลขสี่เลขห้าเลขหกอันไหนก็ได้นะครับ โดยที่มันก็จะกินเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าก็คือหก disc นะครับเออก็คือใช้สีทองหกอันอะในการแลกนะครับ อันเนี้ยมันจะคล้ายๆกับตัวของ Honkai Star Rail นะครับ Honkai Star Rail เวลาย่อย flag มันจะย่อยแบบนี้ทุกคนก็คือเราจะต้องเลือกก่อนว่าจะเอาเป็นชิ้นไหนนะครับ แล้วมันจะใช้เอ่อ Honkai Star Rail ใช้ประมาณสิบนะครับ แต่ว่าเกมนี้ใช้หก น้อยมากนะครับ น้อยมากเออซึ่งมันก็คือถ้าเปรียบเทียบกับเกนชินมันก็คือสองเท่าอ่ะเออสองเท่าของปกติแค่นั้นเอง ซึ่งมันน้อยมากมันคุ้มมาก เพราะเราสามารถบังคับให้มันออกเป็น เอ่อเฉพาะ disc หมายเลขสี่ได้เลยนะครับ ซึ่งตัว disc นะครับ พวกนี้ได้มาจากไหน ซึ่งเราก็เอาได้มาจากการแยกส่วนนี่แหละ เรามาที่แยกส่วนได้เลยครับ อย่างเงี้ยพี่จะแยกส่วนสีฟ้าพี่ก็มาคลิกเลือกนะครับ หรือพี่จะเลือกทั้งหมดก็ได้นะครับ มันมีปุ่มเลือกทั้งหมดอยู่แบบนี้นะครับ อันไหนเราไม่เอาเราก็มาเลือกนะครับ แล้วเราก็กดแยกส่วน ซึ่งพอแยกส่วนปุ๊บมันก็ได้เป็นดิสมาแบบนี้นะครับ แล้วข้อดีของเกมนี้อีกอย่างหนึ่งคือ เราสามารถย่อยเกลือได้ตั้งแต่สีฟ้าแล้วทุกคน เดี๋ยวพี่จะให้ดูไอ้เครื่องย่อยเกลือนะครับ ระดับแรกก่อน ระดับแรกคือเราจะย่อยได้คือสีฟ้าเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเขามีการันตีอยู่ทุกคน ถ้าเราย่อยห้าครั้ง มันจะได้การันตีว่าจะได้เป็นสีม่วงทันทีนะครับ เออ ซึ่งพี่จะให้ดูทุกคน เนี่ย มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยว่าพี่กดอีกสี่ครั้ง พี่จะได้สีม่วงนะครับ พี่ก็กดไปนะครับ แต่ถ้าเราโชคดีเราก็จะได้เป็นสีม่วงก่อนก็มีนะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะได้สีม่วงเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเราโชคไม่ดีเราก็ยังมีการันตีอยู่ ว่าเรากดห้าครั้งยังไงก็ม่วงแน่ๆนะครับ นี่พี่กดไป อ่า ตอนนี้เหลืออีกสองครั้งนะครับ กดไปอีกนะครับ อ่า ยังไม่ได้นะครับ เออ ดวงเกลือนะครับ ต่อให้ดวงเกลือสุดๆ พี่กดครั้งนี้ ยังไงก็ออกม่วงอยู่ดีนะครับ นี่เห็นไหม เออ เนี่ยมันจะเป็นการบังคับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถเอาสีฟ้ามาปั่นให้กลายเป็นสีม่วงได้ ก็คือเราก็ปรับจูนไปเรื่อยๆครับ เนี่ย พี่ก็ปรับจูนทีละเยอะๆเลยครับ ทีละสิบอันเลยนะครับทุกคนครับ พี่ก็ได้ม่วงมาสองอันนะครับ อันนี้เกลือนะครับ เอ่อ ถ้าโชคดีมันต้องเกินสอง อ่า อันนี้ ได้สองอันอยู่ดีนะครับ วันนี้ดวงไม่ดีเลยนะครับ พอพี่จูนเสร็จใช่ไหมทุกคน เราก็มาแยกทิ้งครับ เออ ไอ้พวกที่เป็นสีฟ้า ซึ่งเราสามารถฟิลเตอร์ได้ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกฟิลเตอร์นะครับ เราเลือกเฉพาะระดับ B นะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็ทำการ คลิกมาด้านซ้าย คลิกที่ว่างๆนะครับทุกคนครับ เกมนี้ interface มันจะใช้ยากๆหน่อย เออ สังเกตว่าเราก็จะสามารถกดเลือกทั้งหมดตรงนี้นะครับ เพื่อเลือกย่อยเฉพาะสีฟ้าได้ เห็นไหม พี่ก็กดย่อยไปเลยนะครับ เสร็จแล้วพี่ก็กลับมาจูนอีกนะครับ เออ พี่ก็ปั่นไปอย่างเงี้ยทุกคน ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ จนสีฟ้ามันกลายเป็นสีม่วงทั้งหมดได้ครับ เออ ถ้าเป็นเกมอื่นนี่สีฟ้านี่คือเกลืออย่างเดียวนะ เออ คือเอาไปละลายทิ้งได้อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าพอเป็นเกมนี้เห็นไหม เราสามารถเอามาปั่นให้มันขึ้นระดับได้นะครับ เราก็มาดูของที่เราได้นะครับ พี่ลืมเลือกเซต พี่ลืมลืมเลือกเซตดีๆ พี่ก็เลยได้แต่เซตนี้มา Woodpecker นะครับ เต็มไปหมดเลยนะ เราก็พยายามช่วงต้นเกมนะครับสำหรับคนที่ของมาเยอะอ่าสีม่วงเราก็อาจจะบวกใช้ได้อยู่เราก็พยายามเลือกเอาที่มันออฟดีๆครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันติด crit rate crit damage มาด้วยกันแล้วมีสามบรรทัดนะครับ แบบนี้ให้ล็อกเก็บไว้นะครับทุกคนครับเออให้ล็อกเก็บไว้เลยนะครับ หรืออย่างนี้จริงๆแล้วความชำนาญกับ Tenacity มันอาจจะไปใส่ให้ตัวอื่นได้เออเราก็ล็อกไว้ก่อนนะครับล็อกไว้ก่อน อันไหนที่มีสามบรรทัดดีๆ เราดูแล้วเราก็ไล่ล็อกไว้ล็อกไว้นะครับ อันนี้จะคล้ายๆกับ Genshin Impact แนะนำว่าเราควรจะใช้ option ล็อกเป็นหลักนะครับ เพราะตอนไปย่อยมันจะได้ย่อยง่ายทุกคน บางคนเอ่อพี่เคยใช้ละ มันมีวิธีการใส่ flag ว่าไหนไม่เอาแล้วเรากดถังขยะไว้ได้นะครับ แล้วตอนย่อยมันก็จะขึ้นมาก่อนอันแรกๆทำให้เราย่อยง่าย แต่ว่าสุดท้ายเวลามันเยอะๆเราก็กดย่อยทั้งหมดอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันไหนที่เราจะเอาเรากดล็อกไว้ก่อนครับ อันนี้คือชัวร์สุดของพี่อันไหนมีสามบรรทัดพี่ก็จะล็อกไว้ก่อนแบบนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็จะย่อยทีเดียวได้เลยนะ ทีนี้เรามาดูขั้นที่สองกันบ้างครับทุกคนครับ ขั้นที่สองขั้นที่สองก็จะเหมือนกันเลยทุกคนเอ่อถ้าเราจูนครบห้าครั้งก็มีสิทธิ์ได้ทองนะครับเออครับไม่ใช่มีสิทธิ์ได้ทอง การันตีทองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลือก tag นะครับให้ดีก่อนนะครับ เช่นสมมุติพี่จะเอาเซตนี้นะครับ ก็ทำการปรับจูนนะครับชึบอันนี้ได้ม่วงนะครับ เออออกมาเป็นพลังป้องกันนะครับ อันนี้ต้องดูละ เพราะว่าเป็นสีม่วงเราเช็คทุกคน อ่า อันนี้ไม่เอา กดอีกนะครับ อ่า ได้ดิสหมายเลขสี่พลังโจมตีติด crit rate มาครับอ้าวดวงดีมาแล้วครับทุกคนครับ โอ้ พอบทได้ของทองแล้วดีพอดีเลย อันนี้ล็อกไว้นะครับ ล็อกไว้ เอ่อ ตอนเลเวลสามสิบห้าเราเลือกชิ้นใช่ไหมทุกคน แต่ว่าตอนนี้เราเลเวลสี่สิบแล้ว เราจะไม่เลือกชิ้นที่ตัวของดิสม่วงนะครับ เพราะว่าเราจะสุ่มดิสม่วงให้มันขึ้นทองให้เยอะมากที่สุด แล้วสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปล็อกที่ทองเอาทุกคน เพราะว่าเป้าหมายจริงๆเราคือใส่ของทองให้ครบทุกชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะจูนสิบเลยนะครับ มาดูว่าได้ทองกี่ชิ้นนะครับ โอเคสองชิ้นนะครับ อันนี้เป็นดิสหมายเลขหนึ่งเป็นเลือดล้วนอยู่แล้วครับ ติด crit rate crit damage นะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ เออส่วนอันนี้นะครับ เป็นดิสหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขสี่พลังโจมตีล้วนนะครับ ดิสหมายเลขห้าเป็นกายภาพครับ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ เออช่วงแรกมันหายากที่ให้มันตรงเซตแล้วมันเข้าเซตกันได้อะสีม่วงก็เอาไปก่อน ออฟล่างไม่ดีก็เอาไปก่อนนะครับ อ่ะ ต่อไปกดอีกนะครับทุกคนครับ อีกสิบหนึ่งนะครับ โอ้โห มันไม่ มันไม่ดวงดีเลยอ่ะ อ่ะได้โบกายภาพสีทองมา ทุกคน โอเค กายภาพสีทองนะครับ อันนี้เป็น defense นะครับ ติด crit rate มานะครับ อาจจะเอาใส่ให้เบน ได้อยู่นะครับเออเซตนี้ใส่ให้เบนได้นะครับแล้วเราก็ไปแยกส่วนทุกคนก็แยกหมดเลยทุกคนเออไอ้ที่เหลือเนี่ยแยกหมดเลยครับปุ๊บเราก็จะได้ดิสกลับมาใช่ไหมเราก็กลับมาปรับจูนต่อนะครับ กดไปได้อีกสามทีครับได้อีกทองหนึ่งอ่ะเออได้อีกทองหนึ่งอ่ะสีทองมาแล้วครับเป็น defense อีกแล้วโอเคเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามได้อยู่แล้วติด crit rate มานี่ดีครับนี่ดีล็อกไว้ครับเออเริ่มเข้าเซตแล้วนะพี่บอกเลยว่าเริ่มเข้าเซตคือถ้าเป็นสีทองเนี่ยมันการันตีว่ามันจะได้สามบรรทัดตั้งต้นอยู่แล้วนะครับเออถ้ามันบางทีโชคดีก็จะได้สี่บรรทัดก็จะยิ่งดีนะครับทีนี้เรามาดูขั้นไฮไลท์ทุกคนขั้นสลับสีทองนะครับถ้าเรากดสุ่มธรรมดานะทุกคนนะแบบนี้นะครับก็จะเป็นการย่อยธรรมดาแล้วก็สุ่มว่าจะออกชิ้นไหนนะครับอันนี้ก็จะพึ่งดวงไปนิดนึงนะ เราแนะนำว่าคุณขาดชิ้นไหนให้คุณเลือกชิ้นนั้นได้เลยนะครับไปดูว่าตัวละครที่เราใช้มันขาดชิ้นไหนอยู่ให้เลือกชิ้นนั้นนะครับแต่ว่าสำคัญจริงๆคือถ้าเราสุ่มอ่ะโอกาสที่จะออกหนึ่ง สอง สามพี่ว่ามันค่อนข้างเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนจะสุ่มแนะนำว่าให้เลือกสี่ห้าหกเนี่ยอันเนี้ยสำคัญหนึ่ง สอง สามอาจจะใส่สีม่วงไปก่อนได้นะครับเออแล้วเราก็เลือกสี่ห้าหกที่เราต้องการก่อนที่สำคัญที่สุดคือไอ้ตรงเบอร์เบอร์สี่เราต้องการ crit rate crit damage อะไรเงี้ยเราก็มาบังคับออกตรงนี้ได้นะครับหรือว่าตัวของเบอร์ห้าที่เราต้องการแบบฟื้นฟูพลังงานหรือว่า อี เอ็ม นะครับ อานามตุมไอ anomaly นะครับ Impact อะไรเงี้ยก็มาบังคับออกตรงนี้นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยอันเนี้ยยากสุด ถ้าเป็น Genshin Impact เราใส่แค่สี่ชิ้นทุกคนและไอตัวโบนัสธาตุเนี่ยคือคือถ้วยเนี่ยเราสามารถไปใส่นอกเซตได้แต่ว่าเกมนี้เนี่ยด้วยความที่มันลงตัวหกพอดีมันควรจะใส่ให้ตรงเซตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเบอร์หกเนี่ยจะเป็นอันที่ยากสุดและเป็นอันที่ควรค่าแก่การกดเลือกแบบใช้หกดิสมากที่สุดนะทุกคน แต่มันจะมีบังคับอีกอันนึงคือถ้าเรากลัวมันจะไม่ออกตรงเซตเลยนะครับเช่นสมมุติพี่เลือกแบบพี่จะเอาเซต ธาตุไฟอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่เอาเซตไฟพี่จะเอาเซตไฟแล้วให้มันออกถ้วยไฟ แล้วมันจะมีตรงนี้ครับทุกคนครับก็คือมันใช้อุปกรณ์ปรับจูนตัวนี้ได้ ซึ่งไออุปกรณ์ปรับจูนตัวนี้เนี่ยมันจะหาค่อนข้างยากหน่อยถ้าเราใช้นะครับเราจะสามารถเลือกได้เลยครับว่าเราจะเอาเป็นโบนัสไฟเท่านั้นเห็นไหมทุกคนพี่สามารถเลือกได้เลยนะครับบังคับเลยเออพี่จะเลือกเป็นโบนัสไฟปุ๊บมันก็จะใช้ไอ้ตรงนี้หนึ่งอันนะครับแล้วพี่ก็ใช้ดิสหกอันนะครับพอเลือกปุ๊บมันจะออกมาเป็นโบนัสไฟแน่ๆเลยนะครับซึ่งการได้มาที่พี่รู้ตอนนี้นะครับมันจะได้จากการมาแลกในเสบียงสมาคมตรงนี้ซึ่งมันจะต้องใช้ถุงเขียวไอ้ไอ้อะไรเขียวๆเนี่ยทุกคน สองพัน อันนะในการแลกหนึ่งอันนะครับซึ่งมันแลกได้แค่อันเดียวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้ คิดดีๆนะครับ เออ เลือกคุ้มๆนะ อุปกรณ์ปรับจูนจะสามารถได้จากอีกทางหนึ่งก็คือ บี พี นะครับ เล่นถึงเลเวล สี่สิบห้า นะทุกคนนะ เออ จะได้อีกมาอีกหนึ่งชิ้นเหมือนกันนะ เออ อย่างนี้ก็แพทหนึ่งก็ได้หนึ่งชิ้น เออ ก็โอเคอยู่นะ โอเคอยู่ ซึ่งพอเราได้มาแล้วทุกคน ตอนนี้พี่ก็แบบมีหมวก crit damage ใช่ไหม เออ มีของที่ได้มาใหม่ เดี๋ยวเรามาบวกดูนะครับว่าในโกมาตะพี่มันจะ advance ขึ้นขนาดไหน สังเกตว่าการบวกสีทองชิ้นหนึ่งเนี่ยใช้ สี่หมื่นแปดพัน เลยนะทุกคนนะ ใช้ของเยอะมากนะครับ นี่คือล้างตัวเลยนะ แล้วพอบวกมาเสร็จครับ ได้ crit rate สองซับ ชำนาญสองซับ แล้วก็เข้าเลือดไปสามครับ เออ นี่แหละชีวิตของการตีบวก artifact เออ ก็จะประมาณนี้ทุกคน เสร็จแล้วเราก็พยายาม balance ให้ได้แล้วกันนะครับ ตอนนี้สภาพของเนโกมาตะพี่ก็จะกลายเป็น สี่สิบสี่ หนึ่งร้อย แล้วนะครับ แต่พูดถึงนะทุกคนนะเกมเนี้ย เออ มันก็ใช้ตัวแบตเตอรี่เยอะถึงแม้ว่ามันจะให้แบตเตอรี่มาเยอะกว่าเกมอื่น แต่ว่าเวลาใช้จริงมันก็ใช้เยอะนะครับเนี่ย คือเราไปลง flag เราก็ต้องใช้แบตเตอรี่ละ เออ ไปลง disk drive ใช้แบตเตอรี่ พอจะมาบวก disk drive ก็ต้องมาเอาแบตเตอรี่มาใช้อีกนะครับ และใช้เยอะด้วย โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ